เฮ้ย โอ้สวัสดีน้อง
<laughs> สวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับ
แอบถ่ายกันอย่างนี้เลยเหรอ โหปกติที่มีการคุ้มครอง
<laughs> มาถึงนานยังพี่
สัก20 นาทีได้
พี่มีนนะ
มีนอามีนมาตั้งแต่ตี 5:30แล้ว
แล้วอยู่ไหน
ไปซื้อของร้านสะพานประตู
อ๋อ
อ่า สะพานประตูก่อน เห็นว่าเมื่อวานจิกแบบ ได้เยอะจัดไง เหยื่อขาดหมดเลย
ครับก็สวัสดีนะครับกับนานาที่เข้ามารับชมนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ แสมสารนะครับก็นัดกับพี่บอยพี่นายแล้วก็พี่มีนนะครับมาลงเรือกับไต๋นูญนะครับวันนี้ก็จะเล่นเป็น งานปลาซะส่วนมากนะมาจิกปลาครับ ไปดูกันบนเรือนะครับว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้นะครับ
น่าดีครับ กลับบ้านนี่นะปุ๊ก
พอกันไหมทุกคน
พร้อมนะ ลงยังเลย
<laughs> ทำเสียงเหมือนไม่ค่อยพร้อมเลย
มันมากเลยตื่นเต้น
<laughs> สวัสดีกับพี่มีนด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
เจอกันรอบเที่ยวไหนแล้วไม่รู้
รอบที่18แล้วพี่
โอ้ นานขนาดนั้นเลยเนี่ย
บวกเยอะไว้ก่อน
น่าจะเจอกันตามอาบอบนวดแล้วล่ะนะ
โอเคครับเดี๋ยวไปลุยกัน ตอนนี้ก็ถึงที่หมายนะครับก็เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นนี่นะ ซูเปอร์จิก ขนาด30 กรัมนะครับ ลองดู ไม้แรกก็โดนดิ หมายแรกจี้ไปถึง2ทีโดนเลย ลีซีใหญ่ กะลีซียักษ์อ่ะ ทุกคนดูเห็นไหมในคลิป บักเบ้งครับ กดปลาก่อน ลุย
ใช่ครับใช่ครับที่บอกอันนึงครับ
ตรงนู้นอ่ะ
ว่าไม่ไกลเลย
ไม่ไกลนะ
ครับแต่ว่าเดี๋ยวพาเลาะไปเรื่อยๆครับ แหลมฉลามเขาว่าเด็ดเลยครับ แหลมฉลามมันตกได้ทั้งหมึกก็ได้ใช่ไหม
เป็นไงบ้างพี่บอยวันนี้
ฮะ
ครึ่งวันแล้ว
โปรดอย่าถาม
พี่เป็นไงบ้างพี่มีน
ปวดแขนแล้วครับ
ปวดแขนแต่ยังไม่ค่อยได้ตัวเลยนะครับทุกคน ได้กันไปคนละตัวสองตัวปลาน้อยๆนะครับ ยังไม่ใช่แบบ เป้าหมายใหญ่ๆนี่ยังไม่เจอนะตอนนี้
วันนี้เราต้องล่าบอส น้ำลึกขนาดนี้40 เมตร
ได้ครับน้ำลึก 30-40 เมตรเลยนะทุกคนน้ำดีลมดีทุกอย่างดีหมดนะครับ ดีหมดนะจำไว้นะดีหมด
ยกเว้นฝีมือ เอ๊ะยังไง
โอเคครับลุยกันต่อครับผม นาย ลุยนะ ลุย โอ้คือลม เป็นไงบ้างครับทุกคน
นี่แหละที่เราใฝ่ฝัน
นี่นะซาซิมิปลาจากไต่นูนนะครับ
ยังไงอะ
ถ้าใครมาแล้วไม่ได้กินปลาแสดงว่าอะไรพี่บอย
ก็แสดงว่าไต่ไม่ทำให้
ไม่ครับแสดงว่าคุณตกปลาไม่ได้นะครับ
โอ้โห
ถ้ามาแล้วไม่ได้กินนะนี่
นึกว่าไต่ไม่ทำให้
ซาซิมิปลาเก๋านะครับ
แต่ได้กินทุกรอบอะเนาะมาแล้วได้กินทุกรอบไต่ทำให้ตกเองไม่ได้ไต่ก็ตกได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ ไต่เขาถ้าเราตกไม่ได้ไต่ก็ไม่ตกให้นะครับ
มา ตกให้
<laughs>
โอ้น่ากินนะแกแล่ขาวมาก
ใช่ดูทุกคน
เนื้อด้วย ปลาเก๋า
ขาวจั๊วเลย
ขาวจนกันไล่เลือด
ทำถึง
อันนี้ พี่มีนมาครั้งแรกเลยเนาะมากับไต่นูน
ใส่ลงมาครั้งแรกครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็พอได้มันครับพอได้มันมีพอมีตัวอยู่ อ่า น้ำก็ดีนะน้ำก็ดี
น้ำดีลมดีแต่ช่วงเช้ามันเหมือนแบบว่า
ลมดี
ปลามันนอนหลับอะเนาะ
ปลาเพิ่งตื่น
ทุกอย่างดีหมดใช่ไหม
ไม่ใช่เราตกไม่เก่งนะ
ทุกอย่างดีหมดแต่เราตกไม่เป็น <laughs> เป็นไงบ้างโป
โป๊ะ
มือดิมือโป
ในตัวเอ้ยถึง
จิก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 กันจนมือโปมือบวมแล้วทุกคนวันนี้
กับปวดข้อเลยพี่
เอาครับเดี๋ยวขอกินก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ บรรยากาศดีมากครับวันนี้
ถ่ายแล้ว
เก๋าแน่อย่างเงี้ย
โอ้ โอ้เข้าไปขอบคุณครับ
เก๋าชัวร์
ไม่รู้เหรอ มีเถียงอยู่นะ เนี่ยเถียงอยู่นะ เถียงมันใจเก่าหรือ นั่นนั่นนั่นอุ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เอาอุ้ย
ไม่น่าใช่เก่าแล้วไม่น่าใช่เก่าแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่
อะไรนั่นน่ะ
ไอ้โซ่ไอ้โซ่
ไอ้โต๊ะตัวใหญ่ด้วยนะ
โซ่
ตักเปล่า โอ้เต็มคำเลยโอ้ยตัวใหญ่อะ
ยังรุ่นนี้ยังไม่ใหญ่
ตัวเริ่มเลย
เว้ยได้ใช้ที่คีบแล้วเว้ย เว้ย เอาเหรอ
โอ้โห ตัวใหญ่นะเนี่ยครึ่งโลได้ไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่ใช่ไหมพี่
ฮะ ถ่ายอยู่นะ
ถ่ายใช่ไหม
ถ่ายเมื่อกี้กด2ทีมันขึ้นรูปปุ้ยมันเพิ่งดับไปเอง
นี่ ปลากองอ่ะได้ผลน่ะ ใหญ่มาก
แน่นอน เสียงดังเพลินๆ มีเสียงไหม
ปลาผมแน่เลยหลุดไปเมื่อกี้
ใช่เลย เฮ้ยมันตื้อวะ
เก๋า
เก่าแน่เลย
โอ้ย ไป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  เยอะเริ่มเลย
นี่ งาน
ตัวใหญ่เนาะ
อุ้ย
โอเค
รวมปลากองครับผม ขนาด30 กรัมนะ ไปดีเลย
อ้าวได้เวลาพักยกแล้ว จะสวนที่ให้
ออกมั่งดิ
เอา
เอาดิ
เอา
เอาดิ
ตรงสวนนะ
เอาละครับผม ในมันละทีเนี้ย
มันมีคู่มันมีคู่
โอ้ มาตามผมเหมือนเมื่อกี้ เป็นปลาหมึกเลย
ไม่เก่าไม่ที่เก่าแท้เลยป่ะอย่างเงี้ย เนาะ
ดอกเก๊
ไม่เหมือนเก่าตุ๊กแกอะ
อ๋อครับ
ดอกแท้ตาเขียว
ออกปากแค่ตาเขียว
ใช่
ต่อเหมือนกันนี่ไซส์ดีด้วย
คู่มันกินด้วย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยพี่มีนโชว์กล้องหน่อย ไซส์ดีนะทำเล่น
โอ้ คู่มันเลยเนี่ย แต่มันคู่
มาตามมันเลยนะ
มันยิ้มสุดปากเลยนะ
ไอ้นี่มันลม ก่อนกลับบ้านครับผม ย้ายหมายมาอยู่เกาะจานครับตอนนี้ ตามหากุศลาดก่อนกลับบ้านครับ บทล็อกไม้ได้นะทุกคน พี่บอยกำลังงงเงียงงเงียเพิ่งจะตื่น
มานอน
<laughs> มานอนครับวันนี้
ล้นอ่ะ เนี่ยถ้ามันได้นี่ถ้าเราไม่หลงเราก็ได้อยู่นะเนี่ย
นี่เป็นผลงานรวมๆของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกเก๋ากรีซี ไอโซะประมาณนี้นะครับ ใสดีเลยทุกคน กับ เรือไตนูนไตครับมีอะไรจะฝากกับคนที่จะ มาเช่าเรือไต่ไหมครับ
ไม่รู้จะพูดยังไง ก็คือแล้วแต่ดวงนะครับ ของในน้ำ
ไม่แน่ไม่นอนนะ
ไต ไตมีหน้าที่พา ทุกอย่างอยู่ที่ดวงและฝีมือ แค่นั้น
โอเคครับนี่ผลงาน โปรนายเรา ขุดจนมือบวม นี่พี่มีนเป็นไงบ้างครับพี่วันนี้
ครับ สุดเลยครับวันนี้ไต่พาเลาะทุกจุดเลยครับ
ลุยโคตรลุยเลยเนาะไต่พาโคตรลุยเลยครับวันนี้ทุกคน
ลุยสุดๆเลยครับวันนี้ น่าจะมี 100 ไมล์ครับวันนี้100 ไมล์ทะเล ครับผม
<laughs> ไกลมาก นี่ครับผลงานฝากด้วยครับ ก็ ติดตามรับชมได้คลิปต่อไปนะครับ